ก็นะครับก็มารู้จักกับต้น ลูกสาย หรือต้นสายน้ำนะครับหรือต้นสายแดง อันนี้นะครับ ซึ่งลักษณะนี้จะคล้ายกับต้นลำไยคริสตัลมากๆเลยนะครับคล้ายต้นมาตัว เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตรงนี้ที่ติดตัวอยู่เนี่ย ดูยอดก่อนนะครับ ยอดขึ้นมาใหม่ๆก็แดงนะฮะ ซึ่งมันจะคล้ายกับต้นลำไยคริสตัลสีแดงนะครับในสายพันธุ์สีแดง นะครับเมื่อยอดขึ้นมาสีแดงเสร็จจากนั้นก็เปลี่ยนออกมาเป็น โทนนี้นะฮะโทนที่เห็นนี่นะครับ ซึ่งพอออกใบมาอย่างนี้ก็คล้ายกับ ลำไยคริสตัลสีม่วงอีก นะฮะ ซึ่งลำไยคริสตัลสีม่วงนี้หน้าตาก็จะคล้ายกันแบบนี้แหละ แต่ในส่วนต่างกันนะครับส่วนต่างกันตรงไหนนะครับ สังเกตลูกสายกับลำไยคริสตัล ดูที่ใต้ใบเลยครับ เห็นไหมฮะว่าใต้ใบจะเกลี้ยง ถ้าดูรูปทรงต่างๆนี่จะคล้ายกัน อันนี้ก็จะมี อันนี้ลำไยคริสตัลนะครับ เพิ่งมาปลูก กะเอาไว้ว่าจะ เอามารวบลำต้นกัน เดี๋ยวจะให้ดูนะครับของลำไยคริสตัล เดี๋ยวผมให้ดูใต้ใบก่อน เราอาจจะมองว่ามันจะมีส่วน คล้ายกันจริงๆ เดี๋ยวผมจะ เอาใบให้ดู ใต้ใบเกลี้ยงเลยนะครับ ไม่มีจุดไม่มีอะไรเลยนะฮะ จุดต่างกันที่เราจะดู คือดูกันอยู่ที่ใต้ใบ เกลี้ยงนะครับ นี่ก็คือ ต้น ลูกสาย ลูกสายน้ำหรือสายแดงเนี่ยจะชอบอยู่ตามริมห้วยนะฮะ แล้วก็ต้นมันก็ สูงใหญ่ นี่แหละฮะ นี่ต้นลำไยไอ้นี่แหละฮะต้นลูกสาย นะครับสายแดง แล้วก็อย่างนี้เลยนะครับ ก็สวัสดีครับ อันนี้ก็คือลำไยคริสตัลนะครับ ลำไยคริสตัลสีม่วง ดังนั้นมาดูกันว่าในความต่างระหว่างลูกสายกับลำไยคริสตัลมันต่างกันตรงไหน จะดูนะครับ ผมอยากจะให้สังเกตดูที่ใบนะครับ นี่นะฮะ มีเห็นเห็นจุดไหมครับ อ่า มีจุดที่เล็กๆตรงนี้เลยฮะ เห็นไหม ดูตรงแถบนี้เลยนะครับ มันจะมีจุดมีจุดอยู่ เหมือนกับมีเพี้ยหอยเกาะ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ ทุกสีเลยนะ จะมีจุดเล็กๆอย่างนี้แหละ อ่า นะครับ เห็นนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะชัด ซึ่งลำไยคริสตัลเองเนี่ยก็จะมีจุดอยู่อย่างนี้ รวมทั้งใบแก่ด้วย อายุประมาณสักสามเดือนเราก็สังเกตเห็นดูได้แล้วนะครับ ลองดูใบแก่ๆนะฮะ ใบแก่ๆก็จะดูยากสักหน่อยหนึ่ง เห็นไหมฮะ ผมให้ดูกันเลยว่า มันจะมีจุด นี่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 ที่เป็นคู่เป็นคู่นะครับ ที่ระหว่างก้านใบกับโครงสร้างของใบ อันนี้นะฮะ ซึ่งในต้นลูกสายเนี่ยมันจะไม่มี ดังนั้นท่านที่เป็นห่วงกังวลว่า จะใช่แท้ไม่แท้นะครับ ดูตรงนี้เลยครับ ตรงอื่นเนี่ยผมยังมองไม่เห็นนะฮะ อันนะครับ นี่แหละฮะ อันนี้ก็คือพันธุ์สีม่วง ส่วนยอดนะครับ ยอดในแต่ละสีเนี่ย ก็จะแตกต่างกัน ถ้าสีม่วงเนี่ยมันจะออกในโทนม่วงอย่างนี้ครับ ถ้าสีเหลืองก็จะออกโทนเหลือง ถ้าสีแดงก็จะออกเป็นโทนสีแดงนะครับ อันนี้ลำไยคริสตัลสีม่วงนะครับ โอเคนะครับ ให้ดูก็คร่าวๆกันนะครับ นี่คือการสังเกตหลักๆนะฮะ เพราะว่าตรงอื่นเนี่ยผมดูแล้วว่ามันโครงสร้างใบอะไรทุกอย่างเนี่ยใบเป็นหยักเป็นอะไรก็เหมือนเหมือนกันแหละครับ ก็ดูที่โครงสร้างใบนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ